ทุกคนเห็นปลากันไหมคะ คือเยอะมาก มันกำลังไหลลงมานะคะ ขึ้นไปไล่จากข้างบนไหลลงมาดู
ดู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 ดิดูดิ
เราจะเข้าไปเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวปันจะช้อนนะ
อะไรจะขนาดนี้ ช้อนเลยช้อนเลย โอ้ยดูดิ
อืม
ดูดินู่นนะครับปลาแทกอยู่นั่นน่ะนู่นน่ะ
เต็มเลยนะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยไปเอาสวิงก่อนได้ไหม
หาตัวเดียวปันมันดูมันดิ้นดิดูมันดิ้นดิ
โอ้โห
โอ้ยดูมันดิ้นดิ
ไปเอาสวิง
โอ้ยหลายตัวหลายตัว โอ้อันนี้ลงแห่แล้วครับ โอ้ย ตักเดียว ได้เยอะเลย โอ้โหเพิ่งเห็น อุ้ย ปลากระมังอะ
ทำทอดมันนะเว้ยปลากระมัง ตักทำทอดมัน
โอ้โหนี่นะครับตักทีเดียว
แล้วดูปันนะปันจะจับปลาด้วยมือเปล่า
จับด้วยมือเปล่า นั่นได้แล้ว
โอเคหนูไปแล้วนะคะทำงานพักเที่ยงเหรอ
เท่าไหร่เนี่ย
ไม่ได้ขายเอามาให้กิน
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะพบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ เนื่องจากว่าช่วงสองสามวันนี้ฝนตกหนักมากนะคะปันก็เลยมาดูจุดนี้เพราะปีที่แล้วว่าปันมาจุดนี้ปันเจอผู้พี่เขาจับปลากันแบบเป็นกระสอบเลยนี่ตากล้องตากล้องปลาขึ้นปลาขึ้นนะนะ
ขึ้นไปยังขึ้นไปยังขึ้นไปยัง
เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
นี่นี่กำลังแทกแทกขึ้น
อันนี้ปลาขึ้นนะคะ
นั่นน่ะ
แล้ววันนี้ปันก็มาดูมีผู้พี่แบบมาจับปลาอยู่ชายล่างนะคะเดี๋ยวปันก็จะไปขออนุญาตเขามาถ่ายคลิปได้ไหมปันอยากให้ดูนะคะปลา
น่ะแทกขึ้นไปแล้ว ไปไหนแล้วอะ
มันขึ้นอยู่นะแต่ว่าเราอะ จะมาตกปลาไง แต่เราแค่แวะมาดูนะคะเพราะเราเคยเห็นปีที่แล้วว่ามันเยอะมากจับปลาได้เป็นกระสอบกระสอบปุ๋ยเลยนะคะนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วนะเดี๋ยวเราดูนะคะเราดูนะคะ
ไหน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  เออนั่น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 
นี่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 เห็นด้วยนะเห็นได้ไหมอุ้ยเยอะเลยไหลลงไปอีกแล้ว
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีกไหม
มันเขินกล้องเปล่า
ไม่รู้ดิ
ก็ข้างล่างก็มีผู้พี่แถวนี้จับปลาอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเนี่ยไหลแล้วนะไหลแล้วนะ
อุ้ยไอ้ปันจับปลา อุ้ย จับปลาด้วยมือเปล่า
ฮะ
จับปลาด้วยมือเปล่า
ใช่ <laughs> เขาบอกเขาจับทิ้งไว้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ปันก็ไม่เอานะคะแต่ว่าปันจับให้ดูนี่
นี่นะครับปลาแทกอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะ
เต็มเลยนะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยไปเอาสวิงก่อนได้ไหม
โอ้ยดูดิหลายตัวเลย
เยอะอ่ะดูดิ
โอ้ยมันเล่นน้ำมันน่ะ
นี่มาอยู่ในนี้นะมันหลบอยู่ในนี้ด้วย
หาตัวเดียวแต่มันดูมันดิ้นดิดูมันดิ้นดิ
โอ้โห
โอ้ยดูมันดิ้นดิ
ไปเอาสวิง
โอ้ยหลายตัวหลายตัว
เยอะ
มันดิ้นเลยขนาดนั้นน่ะ เอาดูครับปันปันได้ปลาแล้ว เมื่อกี้สวิงไปทีนึง ดูดิ อุ้ยหลายตัวเลย เอาสัก
มันก็ขออนุญาตพี่เขาไปแล้วนะคะว่าขอถ่ายคลิปหน่อยเดี๋ยวช่วยเขาจับปลาดีกว่า
ปันปันเรามาลองดูลองลองลองตามที่รกๆเนี่ย ปันปันใช้สวิงตักปลานะครับ ปลามันขึ้นอ่ะ มันขึ้นจนมันลงแล้วด้วย
ใช่ ฝนตกหลายวันแล้ว อากล้องช่วยเปิดให้ปันหน่อยค่ะ
โอ้โห นี่ครับ ว้าวหลายตัวด้วย ปันจะไปตักปลาแล้ว ดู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 เขาบอกให้ดู มันแอร์เปล่า
ได้เยอะไหมคะ
เนี่ย
เขาบอกว่าป้าป้าเขาบอกว่าได้เยอะนะคะพี่เขาบอกว่าได้เยอะแล้ว
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูข้างหน้าฮะ ขอดูปลาหน่อยครับ
เมื่อกี้คิดว่าลูกไอ้คิดว่าลูกไอ้เอ๊ะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เลย
โอ้อันนี้ลงแห่เหรอครับ
เออ
โอ้ย ตักเดียว
ฮะ
ได้เยอะเลยโอ้เพิ่งเห็น อุ้ย นี่ลงตรงนี้หรือว่าตรงเรือครับ
เนี่ยเข้าเนี้ย
โอ้ ไปปันให้ไม่เห็น
นี่อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อยู่ที่ท่ายางครับ
ขยางเนี้ย
ครับตรงเนี้ย
อ๋อ
เข้าดูในนี้นะครับ
อะไรเลย
โอ้ยเยอะด้วยในรอบนี่ก็เยอะนั่นแหละ
โอ้
ไปดูในเรือที่มี
ในเรือเยอะกว่าใช่ไหมครับ
หลายรอบแล้วนะคะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปันปันมาดูดิ มาดูที่ตะที่ที่อะไรที่แห่ดิ
โอ
ดูให้พี่ให้พี่เขายกดู
้
เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวหนูถามก่อนนะ อันนี้อันนี้คือปลาเลยเหรอคะ
ปลากระบอก
ใช่ไหม
ปลากระบอก
ปลานั้นปลากระบอก
ปลากระบอก
นี่อันนี้ใส่ยาวๆนี่ปลากระบอก
เนี่ย พี่เขายังบอกเลยว่าเป็นปลากระบอกนะคะ
อ่ามันผสมกับพวกปลาสร้อยบ้างกับ
ปลากระบอก
เนี่ยอันนี้ปลาขาว
ปลา
ไอ้นี่ไอ้ไอ้โกก
ใช่ไหม อ๋อปลาตะโกขาว
อ่า
โกก
อันนี้ ปลากระบอกจริงๆ
กระบอก
เนี่ย
ไอ้นั่นตะโกก
มันร้องเหมือนรถเครื่องเลยไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวนี้นะถ้ามันร้องตัวไอ้ไอ้นี่ไม่ร้องแต่ไว้ที่ถ้ามันขึ้นมาถ้ามันร้องนะ
แต่ไม่ถึงตัวนี้ใช่ไหมคะที่
อืม
เออเออ
มันร้องอ่ะ
มันร้องถ้าตัวมันร้องแป้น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  มันรถเครื่องเลยอ่ะ
มีอย่างนี้ด้วย
มันร้องอ่ะ
ดูดูเขาจะไปลองละเพราะปลามันมาจากนู่นไง
นี่ไปลอง ปลามันอยู่ข้างบน
เอาไม่ได้อยู่จากข้างล่างขึ้นเหรอคะ
มันวิ่งขึ้นไปแล้วเราดักของนี้แหละเดี๋ยวมันก็ลง
อ๋อมาลองค่ะ
อืม นี่นี่หลายตัวแล้วนั่นน่ะ ดูดิดูดิ
เดี๋ยวจะลอง
นั่นน่ะ น่ะ
โอ้โห
ใช่ป่ะ มันแอบแต่ปันปันเห็นที่เรือยัง
โอ้โห
นู้นน่ะ
อุ้ยปลาอันนั้นตัวใหญ่อะ
ปลากระมัง
ปลาอ่ะใช่ใช่ใช่
ขึ้นตรงนี้เหมือนกันหรือเปล่าครับ
ไม่รู้พี่เขาได้มาจากไหนไม่รู้
โอ้ย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ปลาตาโต
ปลากระมัง
เดี๋ยวดูดูพี่เขายก โอ้ยยังเยอะ นี่ตักมาแล้ว
โอ้
อุ้ย อ้าวหลุดหลุดแล้วครับ
ที่ตัวในเรือตัวใหญ่นะ
อันนั้นพวกปลากระมัง
อ่ะฮะ
ปลากระมังอะ
ทำทอดมันอร่อยปลากระมัง ตักทำทอดมัน
โอ้โหนี่นะครับตักทีเดียว
เข่งเข่งเข่ง
อ่า ปันมีส่วนร่วมแล้ว
มีส่วนร่วมเลย
ปลาลง
เห็นได้
นี่มันยังวิ่งแทกอยู่นะ
ผิดพลาดผิดพลาด
ปัดนู่น ดูดูนู่นครับโอ้มันมันลบ
ใหญ่
เห็นไหมมันวิ่งมันว่ายลบอยู่นะ เต็มเลย
โง่อีกเลยนะอย่างโง่
อ่ะตักเลยตักเลยนะเต็มเลย
ได้เหรอ
ลองลองลองโดนแล้วเออ เห็นไหม
เนี่ย
ได้ด้วย
ได้ด้วย
โอ้
นี่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ปลาปลานี้ตัวใหญ่ดีนะ
ตัวใหญ่
เนี่ยปลาอันนี้ตัวใหญ่
มันมันมันแอบอยู่ในนู้นก็มีนะหน้าใต้หินอะ ดูดิดูดิ โอ้ เยอะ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 เอาใส่ใส่
ใส่สะโบ
อืม ผมว่าข้างล่างมันน่าจะมาออในใต้เรือ
โอ้โห
ดูดู
ต้องจับไว้
นี่ตรงนี้พี่ไม่ต้องทำอะไรไอ้โง่อันเดียวนั่งรอได้เลย
ยืมเขาเนี่ยเอาแห่ขึ้นไปไงเอาแห่ดักไว้ไง
อ๋อ อ๋อครับครับ มันไปไปตักปลาครับ เฮ้ย จับง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
จับได้
จับได้เลยอ่ะ
ได้เพราะมันวิ่งชนเราเลยแหละ
ค่ะ
ถ้ามันอยู่ข้างล่างวิ่งขึ้นชน
ป่านี่ตัวใหญ่ไหม
ฮะ เฮ้ยจับป่าด้วยมือเปล่า นู่นน่ะนั่นน่ะใต้ใต้หินน่ะ ใต้หินมันว่ายอยู่เห็นเปล่าวะน่ะ อุ้ย มีโดดมีโดด สนุกเลย ได้ไหมได้ไหม ไหนโชว์นะผู้ชมหน่อยปันปันจะป่าด้วยมือเปล่า
อ้า
เฮ้ย
ฝีมือล้วนๆน่ะ
ฝีมือล้วนๆ นี่ครับฝีมือล้วนๆ พี่เขาก็
ไม่ได้
กดไฟล์ไม่หมดเลยนะ เวียงทีเดียวรื้อเป็นชั่วโมง
สังเกตนานเลยอะ
เวียงทีเดียวรื้อเป็นชั่วโมง อุ้ยสองตัว
โหปลาอันเนี้ยใหญ่มาก
อุ้ย มันแอบ ทำไมทำหน้าตาดิตกใจ
โอ้ นี่ปลาอันนี้เป็นอะไรอะ
พูดกะละมะปะกะมัง
โอ้โหปลาสวิงทีเดียวอะเยอะมากรู้อย่างงี้สวิงตั้งแต่แรกแล้ว
สนุกเข้าละ
เอาดู
อ่า แล้วฝั่งขวาไม่ฝั่งซ้ายไม่มีเหรอ
มันรู้นะว่าวันนี้มีคนแอบอิจฉาปันตากล้องอะ <laughs> เขาอยากจะจับปลาแหละรู้ เสียใจด้วยนะ
มาแป๊บเดียวเนี่ย ปันล้อตักตรงนี้แหละ พี่เขาจะว่าไหมเนี่ย <laughs> มันกลับมาอยู่อีกแล้วนะนั่นน่ะ แต่ก็เห็นเงามันเลย ได้ยินปะ มันกลับมาอยู่แล้วแต่ก็เห็นเงามันเลย นั่นน่ะ เงาเงามันมีเงามันอะตรงนั้นอะ เห็นไหม
ชอบมาก
น้อยเนี้ยปลาอะไรเนี่ย
ฮะ
น้อย เนี้ยปลาอะไรปลาเนี่ย ไม่รู้อ่ะ ปลา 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 น้ำเนี่ย ปลาอะไรนะ เนี่ยอันเนี้ย
ปลาตะกบปลากระบอก
ที่เขาบอก
ถอนเข้าไปในใต้นะ
แล้วพี่เขาบอกให้ช้อนไปเลย
ถอยมาไล่ข้างบนทำไมพี่ถอย
ถอนฮะ
ถอยพี่ไปไล่ข้างบน
เออ ฮะ
ไล่ข้างบน แม่มาไม่ต้องไล่เขา
ไม่ใช่เขาเขาจะเอาไอ้นี่ลอกขึ้นป่ะ ใช่ไหม
แม่มาไม่ไล่
เออถอนเข้าไปเลยนั่นแหละ ไอ้นี่ในนั้นน่ะ
ได้มั้งเปล่า
เยอะแยะเลยนะ
นี่ดูครับ
ได้เลย
เต็มต้องถุงปุ๋ยละ ประมาณชั่วโมง ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงกว่า
เดี๋ยวรอน้าอีกคนนึงขึ้นไปไล่ปลาข้างบนเดี๋ยวลงมา
ๆอืม ดูดู
อืม แค่กันค่ะ
เยอะเลยครับ น้ำก็ไหลมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าฝนตกสองสามวันติดต่อกันเลย
นาเขาบอกว่าปลากระมังทำข้าวมันอร่อย
ใช่
อ๋อ
แล่แล้วก็สับสับแล้วก็ไปตำ
ค่ะ
อ๋อ
เนื้อมันจะฟูคล้ายๆปลา
ดูดิ ตันตักต่อ น้ำขุ่นลงมาแล้วครับพี่เขาไปกวนแน่เลย
กวนดิกวนให้มันลงมาไง ให้มันลงเข้า
งมงมเดี๋ยวก็ลงมาเรื่อย
<laughs> อุ๊ยโดดดินแล้ว ทั้งดิ้นทั้งโดด
จับด้วยมือเปล่า
นี่ปันจับด้วยมือเปล่า
อันนี้จับด้วยมือเปล่าเท่านั้นเลย
เดี๋ยวผมยกรอบกันนี่จะป่าไป นี่
ตามได้แล้วเนี่ยเนี่ย
นี่จะป่าไปใช้พวกผมจะป่านะ เดี๋ยว
พี่พี่นะเขาว่าอะไรอ่ะ เอ่อเรียกพี่เรียกนะอะไรก็ไม่รู้นะคะปัน
อะไรนะ ไม่รู้สรุปใครที่ใครน้าไม่รู้เรียกสลับกันไปหมดแล้ว
ปันก็ ก็มันมีพี่ด้วยนะด้วยไง ดูดิอันนี้ปันจับด้วยมือเปล่าได้แต่ปลาอันเนี้ยปลาตัวยาว
เสียงอาจจะแทรกหน่อยนะครับเพราะเสียงน้ำมันแรงมากเลยครับ
ที่เขาจะจับปลาแล้ว
อ๋อ
อืม
เลยไปทำ
ได้อย่างเยอะเอาแช่น้ำไว้ก่อน
ไม่รอได้ไหมไอเต็มเลย มาโอ้ยเนี่ยทำข้าวตัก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  เนี่ย เรียบเลยอ่ะ
ตัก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 โดดแล้วโดดแล้ว
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้เนี่ยป่าแย่เลย
อ้าวได้สองตัว
โอ้ยเนี่ยมันเอาไอ้ตรงนี้เรียบเลย
คุณปันไปนั่งครับออมันหรือเปล่า
ที่นะเขาขึ้นไปไล่มาจากข้างบนไง
ปันกวาดเลยเออลองกวาดดู นั่นโดนด้วย ดูพี่ครับดูพี่ทางนี้ครับ
โอ้ย มีมีทักร้อยโลเข้าไปเลยนะ
แต่ว่าเขาขายกันโลละกี่บาทคะ
ยี่สิบบาท
โอ้
นี่ปลาสร้อยนี่ปลาสร้อย ใช่ปะ
นี่คะ
เนี่ยปลาสร้อยเนี่ยตัวเนี้ยปลาสร้อย
อ๋อใช่ใช่เรียกปลาสร้อย
มีปลาสร้อยตัวหนึ่ง
นี่ที่บ้านก็ตัวเนี้ยจะเรียกปลาสร้อยนะคะ
เนี่ยอย่างใช่ตัวเนี้ยเรียกปลาสร้อย
ที่ที่มันจะแดงๆ
บางพื้นที่เรียกปลาขี้ขมอ่ะ
มันจะจับปลาเหมือนกัน
วิ่งไม่เป็นนะลูก
เอาไปเรียกคนเก่าค่ะ ทำไมไม่เตรียมสมุนมาคะ
แม่เขาไล่อย่างเดียว
เอาไป บ้างบ้างครับ
แล่เลย
อ๋อ
แล่แล่บ้างไอ้นี่
เดี๋ยวครับ
น้ำไอ้ตัวบ้าง
อ๋อ
แล่เลย
แล่เลย
เออแล่แล่แล่ล่างอะแล่ล่าง
อ๋อ ครับ
เขาบ้างอะเดี๋ยวมันหวานจอกระทาง
อ๋อ
เอาไปนั่นอะไปแล่ทั้งตัวเลยทอด
แล่แล้วแล่แล้ว
ทอดเกตนะแล่ต้องห่างขึ้นเลยอะ เอาหัวตัดทิ้ง
อ๋อ ครับ
ตะตะใส่เกลือตากแดดแดดเดียวโอ้โหทอดเลยสุดยอดเลย
<laughs>
เออ
ตอนที่พี่เขาตักอ่ะเอาเลย
เอา
ตอนที่พี่เขาพูดได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เอารอ
อ่ะ เขารอเขารอแล้วมันตกลงมาหรือเปล่าใช่ปะ นี่ยังไง
ตอนที่พี่เขาตักกับปลาที่ว่ายน้ำอยู่เป็นสิบตัวเลย
สนุกเลยแหละ
ไม่ต้องอิจฉาไม่ต้องน้อยใจ เดี๋ยวปันปันจะจับแชร์ จะติดเต้นแชร์จริง แล้วดูปันนะปันจะจับปลาด้วยมือเปล่า
อ่ะดูนะครับ จับด้วยมือเปล่า นั่นได้แล้ว ตั้งทองหรือเปล่าเนี่ย
สังทองต้องเรียกพี่อ่ะ
เอาเอาเอาจับไม่ถูกเลย นี่ได้แค่ตัวเดียว สวิงก็มีนะใส่สวิงไว้ก่อนข้างหลังอ่ะ เอาปาดมาเลย นะแป๊บเดียวเองเนี่ยสามสี่ตัวละ
อุ้ย
อะไร
หัวจะหลุด
โอ้ ปาด สุดยอด
ตัวใหญ่มาก
เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันอ้าก่อน เอา อ้ามา พอดีพวกพี่ๆกับ พวกพี่เขาเขาขึ้นไปเก็บปลานะครับ
เขาขึ้นไป ใช่ค่ะ
เก็บไว้ที่รถ
แต่ว่าพี่เขาก็ขึ้นไปไล่ปลาลงมาด้วยนะ
เดี๋ยวปลา
ปลาอยู่ข้างบนจนจะไหลลงมาข้างล่างแล้วเขาก็ดักตรงนี้ไว้
นี่ ก็ติดหลายตัวแล้วเหมือนกันนะ
ติดเยอะแล้วไม่ใช่หลายตัว
นะ เออ เอาอีกทีเอาอีกที
อันนี้
เอาอีกทีเลย โอ้ น้ำผ้าโดนตัวอะไรยุงกัดเหรอ
ยุงกัดมั้ง เรามานี่ก็ เป็นจังหวัดที่มาตรงกับที่ว่าน้ำมาพอดีนะคะ
ใช่
แต่ว่าเราก็ไม่คิดว่าปลายังจะเยอะขนาดนี้เมื่อกี้ที่อยู่ข้างบนอะ เมื่อกี้ที่ปันอยู่ข้างบนปันเดินลงมาปันเห็นแค่สี่ห้าตัว
นึกว่าหมดแล้ว
ใช่นึกว่าแบบไหลจนหมดไปแล้วขึ้นจนปลาไหลไปหมดแล้วแต่ปันก็เห็นพี่เขาเดินเข้ามาตรงนี้พอดีแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ แล้วปันก็เดินมาเจอเออก็เลยไหลลงมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็เจอเยอะมาก
ลองลองทางนี้ไหมลองทางนี้ไหมเออทางนี้แหละ
คุยไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้สนุกแต่กล้องเห็นก็ยังสนุกเลย อ๋อ แม่โอ้โอ้โอ้ใจเย็น
มันเป็นหิน
ๆโอ้ยโอ้ยก้อนหินไม่ต้องเอาดิ เก็บไว้ก่อนก้อนหินนะ
ทุกคนเห็นปลากันไหมคะ คือเยอะมาก มันกำลังไหลลงมานะคะ คือไปไล่จากข้างบนไหลลงมาดู
ดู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 ดิ
เราจะเข้าไปเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวปันจะช้อนนะ
อะไรจะขนาดนี้ ช้อนเลยช้อนเลย โอ้ยดูดิ ดูดิ
นะเขาบอกว่าจับเอาเลยจับเอาเลยปันก็จับเลยนะคะคือตัวใหญ่มาก
เอามามา มันยังว่ายว่อนๆมันยังว่ายว่อนๆอยู่นะ ใส่ก่อนใส่ก่อน
ข้างบนก็มีอีกเยอะนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ลงมาใช่ไหมคะ
เยอะ ลงเดี๋ยวก็ลงถ้าเรากวนคนเรื่อยๆก็ลงมาเรื่อยๆ
ค่ะ ต้องคอยไล่ลงมา
เอาอีกเอาอีกมันยังลอยอีกนะ เอาอีกเอาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวมันตื้นเดี๋ยวมันตื้น
นี่ถ้าเป็นที่วิ่งอยู่
โอ้ยเนี่ย
นี่ถ้าเป็นที่วิ่งใหญ่ๆนะ
ใช่ค่ะ
ผมว่าถ้าเป็นสวิงใหญ่นะโอ้โห
อันนี้สวิงจับปลาเอาไว้เอาไว้ทำอะไรอะนะเขาบอกว่าต้องเอาสวิงแบบที่กะเหรี่ยงเขาใช้ไง
อันนี้
เออนั่นแหละก็เรียกเขาขายนะ
เป็นสวิงไอ้ที่ว่าเวลาดึงคันไม้ไผ่แล้วแบบเอาว่าลองไว้ลองปลาครับ
เอาไว้จับปลานี้
ไอ้มาห้าที่จะมาที่ดูเลย พวกห้าไม่รู้
ครับ
ไอ้ที่พวกที่เคยที่มันไม่รู้ว่าเราเวจะรู้นะ
อืม
ไม่รู้หรอก
นะเขาบอกว่าไม่มีใครรู้ว่าตรงนี้ปลาขึ้น
ไม่มีไม่มีคนรู้หรอก
ปันก็เลยบอกว่าปันก็ถ้าเกิดว่าบอกไปเดี๋ยวกลัวคนอื่นเขารู้ใช่ไหมล่ะ
อืม
กลัวคนในหมู่บ้านจะเก็บไว้ฉับเองอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรใครมาก่อนได้ก่อนอย่างนี้
เออ
เป็นปลาธรรมชาติ
แล้วนี่ สองคนนี้อยากเอาได้เลย
<laughs>
และตอนนี้นะคะ ปันก็จะกลับบ้านก่อนนะเขาบอกว่าเนี่ย เอาปลาไปขนาดนี้นะคะทำไปทั้งเย็นไปเลยจ้าสองคนน่ะดูดิ นี่ นะเขาก็ให้เราตักเอาเลยนะคะแล้วเขาก็รออยู่ข้างล่างแล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ
นี่ครึ่งถุงปุ๋ย
ขึ้นถุงปุ๋ยแล้วก็อันนี้อีกนะคะก็
นี่นี่แค่แค่อะไรแค่ที่ตักอันนี้อันนี้
อันนี้แค่ใช้ใช้อันนี้ที่ตักกับมือเปล่าจับปลามือเปล่านะคะได้เยอะมากอันนี้ก็ที่จริงเอาไว้ตกปลานะคะ
พังแล้ว
ตักจนพังอ่ะดูดิ นี่ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วปันเนี่ยมาเจอเขา มาเจอพอดีเลยนะคะที่จริงอ่ะปันจะมาตกปลาตัวเล็กตัวน้อยนี่แหละเพราะว่าน้ำ น้ำขึ้นเพราะว่าฝนตกทุกวันนะคะ เหนื่อยมากเราต้องกินนมอ่ะ
เอาเอาปลาไปทำอะไรบ้าง
อืม เอาปลาไปทำอะไร
ก็เอาไป
จะเอาไปแจกที่บ้านด้วยแล้วก็จะเก็บไว้กินด้วยนะคะจะเอาไปแจกผู้พี่ที่อะไรอะพี่เขาก่อนที่ปันเอาปลาไปให้ค่ะพี่ที่มาจากสวนผึ้งที่มาทางฝ่ายในหมู่บ้านปันนะคะ นี่เนาะไหนๆเราก็ได้เยอะเราก็เอาไปแจกเขานะคะ
เยอะมาก
อืม นะเขาบอกว่า แล้วเดี๋ยวถ้าเอาไปทำปลาเสร็จตอนเย็นก็มาอีกรอบก็ได้นะหนู หนูก็บอกว่าเดี๋ยวให้นะเขารออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไป
เราจะทำปลาเสร็จหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
นั่นน่ะสิ แต่ว่าชอบจับปลามากเลยอะอยากจับปลามากเลยอะจับปลาไม่อิ่มด้วย แต่ว่าเราขอกลับบ้านก่อนนะคะ นี่ก็ขอบคุณค่ะ ไปแล้วก็เรากลับบ้านกันค่ะ พี่หมาไม่อยู่แล้วเหรอ
นี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาอันเนี้ยพี่ดูดิปลากระบอกอะไร
เห็นด้วย
ปลา
ครับ
ไป
ไปเหลืออีก
ไปอีกเจ้าหนึ่งปลาก็ก็เจ็บแจแถวนี้ไป นี่อันนี้ก็จะเอาไปให้ผู้พี่ที่ทางฝ่ายแบบทุบก่อน ที่เหลือก็เก็บไว้กินแล้วก็เก็บไว้ให้ป้าๆที่บ้านอีกค่ะ
ไป
ปลาหกหมดแล้ว เมื่อกี้ปันเจอผู้พี่พี่ชายคนหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ลมหนีปันไปด้วยสงสัยถ้าจะกลัว <laughs> แล้วตอนนี้มาถึงนี่ก็พักเที่ยงพอดีไม่เจอใครเลย แป๊บนึงนะคะ เอาเอาปลามาให้
ฮะ
เอาปลามาให้ พี่เป็นไหม
เอ้ยแปลมาจากไหนเนี่ย
เป็นนะคะ ไปน้ำขึ้นแล้วหนูไปจับปลามา
อ๋อ
มีมีมีแค่นี้ โอเค หนูไปแล้วนะคะ
ครับ
ทำงานพักเที่ยงเหรอ
ครับ เท่าไหร่เนี่ย
ไม่ได้ขายเอามาให้กิน
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
โอเค ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ จะดีจัง
โอเค ก็ให้เขาไปแล้ว ถามตลอดนึกว่าเอามาขาย บอกไม่ได้เอามาขายนะคะ เอามาแจกก็แจกกันญาติพี่น้องไปแล้วก็ลงที่บ้านไปด้วยค่ะ ก็เหลือก็มาแบ่งกัน แล้วปันก็เก็บไว้กินบ้างนะคะ คลิปก่อนน่ะปันไปตกปลาขาวมาได้ใช่ไหม แล้วป้าปันน่ะเขาทำงานที่อื่น แล้วเขาก็โทรมาบอกปันว่าอยากจะกินปลา ปันก็ไปตกมาขายให้ป้าก็ได้ แต่หลังจากนั้นไปตกปลากี่วันกี่วันปลาก็ไม่กินอีกเลย สงสัยปลาน่าจะกลัวนะคะ หรือไม่ก็แบบไม่กล้ากินเบ็ดแล้วเขาสั่งปลาไว้ จนปันมาได้ชุดนี้ปันก็เลย ถ้าเกิดว่ามีแดดเนี่ยปันก็จะตากแห้งไว้ แล้วปันก็ จะขายให้ป้าปันนะคะ ปันก็ยังไม่เคยส่งขายเดี๋ยววันครั้งนี้ปันจะลองทำดูว่าได้หรือเปล่า วันนี้ปันก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปันปันเหมือนเดิมนะคะ เสียงหมา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ